เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในช่อง Neauf Neauf Channel นะ วันนี้ จะมารีวิวถุงมือเหมือนเดิม เป็นถุงมือนี่แบรนด์ของ DIN นะครับ DIN ของ DIN นะครับ สปอนเซอร์ผมเอง <laughs> สปอนเซอร์ในการรีวิวนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ผมแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนเลยนะ ตัวนี้ เอาอันนี้ลงก่อน <laughs> ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย นี่ รุ่น Power เอ้ย รุ่น Pink Power โอ้โหเขาส่งมา นี่นะครับ รุ่น Pink Power อ้าว เราให้ดูโฟมก่อนเลย เป็นโฟมเยอรมันลาเทคนะครับ ตัดเย็บแบบนิ้วผสม นี่ ดูตัดเย็บแบบนิ้วผสมเลยเอาเดี๋ยวผมลองก่อนเลยดีกว่า มันตัดเย็บแบบนิ้วผสมเลยนะครับ สายรัดสองรอบนะ นี่เป็นสายรัดสองรอบ ดูสองรอบเปล่า ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องโฟมของ DIN เขาอยู่แล้วครับ ถึงจะเป็นตัวไหนเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องโฟม นี่นะครับ สายรัดสองรอบโอ้โห ไม่ ความรู้สึกของผมนะ นี่โฟม4 มิลนะเนี่ย ดูครับ texture ของเขา นี่คือ texture ของเขาทั้งหมดนะ การตัดเย็บทุกอย่าง โห ตัวนี้ body อ่ะ ผมบอกให้เลยว่าตัวนี้ body สวยมาก อารมณ์เหมือนผมใส่ลีนาดนะครับ ผมพูดจริง อารมณ์เดียวกันเลยในถุงมือแบรนด์ไทยตัวนี้นี่ ผมยอมรับเลยว่าเขาออกแบบมาดีมากแล้วก็โฟมดีมาก ดูครับสายรัดสองรอบด้วย โฟมเป็นเยอรมันลาเทคนะครับ มีสองสีนะ มีสีดำ โฟมสีชมพูโฟมขาวกับสีชมพูโฟมดำนะ มีสองสีเท่านั้น โอเค นี่ดูสองรอบ มันกระชับอยู่แล้วครับสำหรับ DIN ผมบอกให้เลยว่ากระชับแน่นอน เวลาใส่ตัวนี้ Pink Power นะครับ นี่ครับ โห ผมให้เลยอ่ะ ดูครับ texture ของเขาทุกอย่างนี่คือแบบตัวนี้เป็นผ้า ระบายอากาศนะครับทำให้เราไม่ร้อนด้วย โห กระชับจริงๆครับสำหรับตัวนี้ ตัดเย็บแบบนิ้วผสมด้วยนะครับ สายรัดสองรอบนะ เอาไปเลย เขาให้สายรัดเรามาสองรอบอีกแล้ว อารมณ์นี่แบบ เหมือนใส่ถุงมือแบบ ราคาแบบหลัก 2,000 นะครับ อันนี้ที่ผมแบบสัมผัสมานะ นี่ โอ้โห ดีจริงๆครับตัวนี้นะครับ รุ่น Pink Power นะครับ มี2สี สีชมพูดำกับชมพูขาวนะ ผมบอกเลยตัวนี้อารมณ์เหมือนลีนะ เอาไปเลย เย้มาต่อที่ตัวที่2เลยดีกว่าครับ Black Panther โอ้โห อันนี้ผมยังไม่ได้แกะโฟมนะ ไม่ได้แกะพลาสติก แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้มากับโฟม contact latex นะครับ ตัดเย็บนิ้วกลมแบบซ่อนตะเข็บนะ ว้าว ถ้าผมพูดถึง contact latex ไม่ต้องแกะออกมาคุณก็น่าจะรู้ว่าเสียงเนี่ย หนึบหนับหนึบหนับแค่ไหน เอานี้ดีกว่า ผมให้ดูว่าขนาดอยู่ข้างในพลาสติก นี่นะ ดู โอ้โห ดินเขาเอาใจเราขนาดนี้อีกแล้วครับ ดูครับ สายรัด2รอบเหมือนเดิม โฟม4มิลครับ ไม่ต้องแกะพลาสติกออกมาก็รู้ ตัวเนี้ย เขาออกแบบมาให้มันดูธรรมดา ธรรมดาในความหมายของเขาคือธรรมดาแต่ดูน่ากลัว สมกับชื่อ Black Panther นะ ธรรมดาครับ แต่แม่งดูน่ากลัวมากสำหรับ ตัวนี้ตัดเย็บแบบซ่อนตะเข็บด้วย ซ่อนตะเข็บเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันดีตรงที่บางคนเขาชอบในการที่แบบว่านิ้วมันกลมไง เวลารับบอลเนี่ยมันมั่นใจ ตัวนี้มี2สีเหมือนกัน ดำโฟมดำนะครับ กับดำโฟมขาว มี2สีให้เลือก ไป ติดตามกันได้ใน เพจดินเลย ผมบอกให้เลยว่าสายรัด2รอบเหมือนเดิมโฟม4มิล contact latex ถึงจะเรียบแต่ดูโหดนี่ตัวนี้ดูครับ นี่นะ นี่เลย มันเรียบจริงครับ มันเรียบนะครับ แต่มันดูโหดมาก เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะ บอกทุกคนไง ทุกคนต้องไปลองสัมผัสนี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นผ้านะสำหรับระบายอากาศอยู่แล้ว นิ่มกระชับ ตัวนี้ถือว่ายังผ่านอยู่สำหรับดิน โหใครชอบ contact latex ต้องตัวนี้เลยนะ ตัดเย็บแบบนิ้วกลมด้วย ดีไซน์เขาดูเรียบ แต่แฝงมาด้วยความดุดัน มี2สีนะครับสำหรับ Black Panther มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งครับ Black and Black นะครับ แล้วก็ Black and White แต่ผมเอาตัว Black and White มา อันนี้เป็นโฟมกีก้า กีก้าเนี่ย บางคนคิดว่าโหมันไม่ดีเลยนะ มันไม่เหนียวเลยหรือว่ามันไม่ดี แต่ผมบอกให้เลยว่าโฟมกีก้าเนี่ยหนึ่งเลย คุณต้องไป pre-wash ก่อน ถ้าคุณ pre-wash อะยังไงโฟมกีก้าออกมาเหนียวแน่นอน ทนแน่นอน ดูครับ อันนี้คือ Black and White นะ นี่ดู Black and White ตัวนี้ ตัดเย็บแบบนิ้วผสมนี่ครับเห็นไหมครับนิ้วผสม ดู texture ของเขาเหมือนเดิมการออกแบบของเขา ดูมีมิติครับแล้วก็ถามว่าดูมีมิติขนาดไหนก็คุณต้องลองดู นี่คือโฟมกีก้านะตัดเย็บแบบนิ้วผสมแล้วดูการออกแบบเขา นี่โฟมมาพันนิ้วนิ้วชี้และโฟมพันนิ้วก้อยด้วยโอ้โหดูครับข้อมือเป็นแบบผ้านะตัวเนี้ยข้อมือเป็นแบบผ้าสวยตัวนี้ก็สวย ผมชอบอยู่2ตัวคือตัวนี้กับสีชมพูนี่ สายรัด2รอบเหมือนเดิมดูแล้วสวยเหมือนเดิมครับสวยจริงๆบอกเลยตัวนี้ ดูครับเอ้าผมมาใส่เทียบกับสีชมพูเลย ดูครับ ใส่เทียบเลยเอ้า นี่ครับ สวยไหมโอ้โหสองตัวนี้นี่ผมบอกให้เลยว่าออกแบบมาได้แบบโดนใจโดนใจมากดู ครับสองตัวนี้ครับ Black and White และ Black and Black อยู่ที่ราคา 3,000 เอ้ย 1,390 อ๋อ 1,390 ครับ 1,390 เท่านั้นเองลดได้ด้วย สำหรับ Pink Power นะครับอยู่ที่ราคา 1,300 บาท อะไรกันครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ Black Panther นะครับอยู่ที่ราคา 1,350 บาท ผมบอกเลยว่า เชี่ยคุณภาพ แค่พันกว่าบาทพันต้นๆแต่คุณได้คุณภาพแบบ 2,000 กว่าคุณได้คุณภาพ 2,000 กว่าครับคุณคิดดู คุณอยากได้แบบไหนพันต้นๆนะ พันต้นๆเท่านั้นคุยถูกคอถูกใจเดี๋ยวลดให้อีกเลย อยากได้อะไรเดี๋ยวลดหมดถ้าคุยถูกคอถูกใจอ่ะ ผมแนะนำเลย ครับ ดิน ติดต่อเขาไปได้เลยหรือติดต่อมาทางผมก็ได้ทาง Facebook ผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้ทุกอย่างยังไงก็วันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมผมมาตลอดนะครับทั้งหมดนี่ผมก็ ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรหรือว่าต้องการทำอะไรก็บอกได้นะครับยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีครับ